ดูพี่พลอย โอ้โห พี่พลอยแข็งแรง อ่ะ
ป้าดูไหนป้าดูไหนป้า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 
อ๋อ ปลาไปเล่นน้ำแล้วค่ะ ปลาไปอยู่น้ำแล้ว ปลาไปอยู่ในน้ำแล้ว ปลาจะไม่ขึ้นมาบกนะคะ ค่ะ หนูต้องอยู่ข้างบนบก ปลามันต้องอยู่ในน้ำนะคะ
ปลาดูไหน
ปลาอยู่ในน้ำแล้วลูก ปลาอยู่ในน้ำแล้ว น้องเพชรก็อยู่กับพี่พลอยอยู่ข้างบนบกนะคะ นี่ค่ะ มาอีกรอบนะคะ สวัสดีตอนนี้ โอ้เก่งมากลูก เก่งมาก เก่งมาก เอาขึ้นไป พยายามขึ้นอ๋อโอ้โอ้มันลื่นเหรอลูก โอ้โอ้มันลื่น อ๋อรองเท้าลื่น จับดีๆนะคะ อ๋อกระโปรงด้วย โอ้พยายาม โอเค ได้แล้ว ไหนไหน ไหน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 โอ้ จ้า แปะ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 เอาดูพี่พลอยดูน้องเพชรทำดูน้องเพชรทำมึงจะเอาเบอร์น้องเพชรทำแข็งแรงมาก เอาหนึ่งจองจืมจับดีๆนะลูกนะ แข็งแรงมือต้องแข็งแรง
น้องเพชรดูสิ
เออน้องเพชรดูชีส่งดาวให้น้องเพชรน้องพลอยเลยค่ะ เอาสองอันเลยสองอันสลับกันสลับกัน สลับกันเลยค่ะ
เจ็บ
โอ้เจ็บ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 เลยค่ะเบาๆนะคะลูก โอเคเอาหนึ่งสองสาม ฮึบ หนึ่งสองสาม ฮึดหนึ่งสองสามฮึด หนึ่งสองสามฮึดโอ้โห น้องเพชรแข็งแรงมาก เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมถ้าใส่รองเท้าจะไม่เจ็บเท้าเลย
ฮัลโหล
จ้า ฮายโย ฮายโย
น้องฝันถึงไหม
ฮะ อะไรนะลูกโอ้ถึงไหมโอ้โห วิ่งโหนด้วยเอาน้องน้องพลอยถึงไหมน้องพลอยถึงไหมโอ้จืด กีฬานี่ยังรองน้องเพชรอยู่นะคะพี่พลอย พี่พลอยจะแข็งแรงน้องเพชรจะแข็งแรงกว่านะคะ ฮึดฮึดฮึดย่าจูส่งดาวให้หนูแล้วขอบคุณค่ะ จ้า อะไรนะลูกสวัสดีค่ะยัง นั่นงานสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ เออไม่ไปนะคะไม่ไป จ้าไม่ไปบ๊ายบายอ่าคุณน้าจะไปอาบน้ำค่ะ อาบน้ำนะคะคุณน้าเปียกอืมไปอาบน้ำก่อนน่ะหนูเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะหนูเล่นรออยู่ตรงนี้นะคะ หนูเล่นรออยู่ตรงนี้อึ๊บมาแล้วโอ้ดูเพชร <laughs> ดูไม่ทัน โอ้เป็นอะไรเหรอลูกเหนื่อยเหรอ
หน่อย
เหนื่อยเหนื่อยมากไหม โอ้ดูเพชรดูเพชรขึ้นไปขึ้นทางโน้นลูกไปขึ้นดีๆ ไปขึ้นฝั่งโน้นโอ้ดูดูวีมีมีวีเจ้าของพร้อมโอ้เหนื่อยเหรอคะ
มาแล้ว
โอ้จะจุจุ๊บ จุจุ๊บหายเหนื่อยไหม จุจุ๊บหายเหนื่อยไหมหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยมายายหอมหน่อย
โอเคโอเค
เอาไปให้ยายหอมหน่อย
โอเคโอเคโอเค
โอ้ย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 ไปเยอะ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  มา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 เราไปหาย่ากัน หาย่ากันไหม เราวิ่งไปหาย่ากันปะ วิ่งไปหาย่ากับตาเนาะฮึด
ไม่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 พอได้หนูพอได้หนู
โอเคโอเคโอเคเล่นได้ค่ะ
อย่านั่งเลยอย่านั่งเลย
เอ๊ะ จ้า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 โอ้โหสั่งให้ค่อยนั่งพี่น้องเอ้ย สั่งให้ค่อยนั่งเจ้าของเล่นอยู่ โอเคเครื่องบินไปแล้ว พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว นู่นไงพ่ออยู่เครื่องบินนู่น <laughs> พ่ออยู่เครื่องบินนู่นพ่อมาแล้ว พ่อมาจากร้อยเอ็ดแล้ว พ่อบอยไปร้อยเอ็ดพ่อบอยขี่เครื่องบินไปวูแล้วก็ลงเลย มาแล้ว พ่อมา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออพอแล้วพอแล้ว สวัสดีค่ะ
พ่อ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 เปียกน้ำเนี่ย
ไหนล่ะลูกเป็น
เปียกน้ำนี้ก็นะ
มันเปียกตรงไหนไม่มีเปียกนะไม่มีหรอก
เปียกน้ำถุงนะ
อ๋อเหรอ อ๋อถอยถอยน้องเพชรถอยพี่พลอยถอยน้องเพชรแข็งแรงดูดูดูความแข็งแรง เจ้าเบิ้งเอาหุ่น เอาเอาคนนี้ก็ขึ้นอ่ะ เฮ้ โหล่ะโหล่ะเอาขี่สีแดงแล้วอันนี้สีแดงสีเหลือง สีเหลืองคือ yellow สีเขียวเหรอ สีอะไร อืมสีน้ำตาลอันนี้สีน้ำตาล
สีดำดำใจเล่
จ้าสีน้ำตาลจ้าเล่เอาขึ้นไปลูก ขึ้นไปเลยอึ๊บอึ๊บอ้าวลงฝั่งโน้น อุ้ยดูนกนกนก นู่น ดูนกสิ วิ่งไล่นกแล้วป่ะนี่ไปดูนกสิอ้าวอ้าวดูนกดูนกเอาเอาวิ่งวิ่งนกสองตัวนั่นนกสองตัวมาหาน้องเพชรน้องพลอยเอาเอาวิ่งไล่นกเลย ไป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 ไหม นนนนน เอาไปแล้วเหรอ นกไปแล้ว นกไปแล้ว โอ้ยแล่นเร็วหลายคนนะ หอยน้ำบ่ทัน นู่นไงบนต้นไม้นู่น บนต้นไม้น่ะ หืม ระวังนะระวังนะ ระวังนะ นกอยู่ต้นไม้อ่ะ กาอยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะลูกนู่น